คนเกิดวันพฤหัสบดีมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มีนาคม 2568 ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัส รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน มีความเข้มแข็งนะครับ ไม่มีความหวั่นไหวอะไรง่ายๆนะครับ ขอให้ มีความ ไม่วิตกไม่กังวลนะ แล้วก็มีการหลุดพ้นรอดพ้นจากปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเจอนะครับ อาจจะมีเรื่องของเสียงซุบซิบนินทา มีคำบูลลี่ต่างๆ มีคำลือคำเล่าอ้าง มีข่าวลวงข่าวหลอกเข้ามา ให้คุณแบบกังวล แล้วก็เครียด แล้วก็ไม่สบายใจ ก็วิตกจริตนะครับ แล้วก็อารมณ์อาจจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เพราะความที่ระแวดระวังกลัวกังวลไปหมดนะครับไพ่อวยพรให้ขอให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างดีนะครับ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่หลงคารมใคร ไม่ตกเป็นเหยื่อใครง่ายๆ แล้วก็ขอให้มีกัลยาณมิตรนะครับ มาคอยช่วยเหลือ มีคนที่หวังดีกับคุณจริงๆ มาคอยนำพาเป็นเพื่อนนำทางนะครับ พาให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาที่เจอ แล้วก็ก้าวเดินอย่างมั่นคง ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ไพ่อวยพรให้คุณมีความแคล้วคลาดปลอดภัย ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะฮะ